เพราะนั้นอะไรก็ตามนะที่เราสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ยอมรับ ซึ่งกันและกันได้เนี่ยเราก็ยอมรับ นะยอมรับไป แต่สิ่งใดก็ตามที่เราไม่สามารถ ที่จะยอมรับได้นี่ เราก็ต้องคุยกันด้วยเหตุและผลและพร้อมที่จะปรับเปลี่ยน นะเพื่อกันและกันให้ดียิ่งยิ่งขึ้น นะการเป็นอยู่ของเรานี่ นะ จะได้มีความสุขขึ้น แต่การที่เราเกิดมาเป็นสามีภรรยาเกิดมาเป็นคนรักกันนี่ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะมันเกิดจากการที่เรานี่ได้สร้างกรรมเอาไว้ ต่อกันและกันในอดีตด้วยอย่างหนึ่ง นะเพราะนั้นกรรมในอดีตนี่มาส่งผลให้เราสองคนมาเจอกัน นะคนที่เคย อุปถัมภ์เกื้อหนุนกันมานี่ ร่วมสร้างบุญสร้างความดีด้วยกันมา มีจิตใจที่ดีต่อกันมานี่ พอมาอยู่ร่วมกันก็จะสนับสนุนเกื้อกูลกันให้ชีวิตครอบครัวนั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ก็ไม่ใช่เฉพาะกรรมเก่าอย่างเดียวในปัจจุบันนี้ นะเมื่อเราเจอกันแล้วนี่ ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ต้องพยายามสร้างกรรมใหม่ที่มันดีขึ้นด้วย เพราะนั้นอะไรที่เป็นความดีนี่เราก็พยายามช่วยกันทำหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่อาจจะมี นะความไม่เข้าใจกันบ้างเราก็ต้องรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะนั้นเมื่อกรรมเก่านี่สนับสนุนให้เรามาเจอกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ปัจจุบันนี่เป็นตัวชี้วัดในการสร้างกรรมใหม่ของเรา ว่าจะทำให้เราในปัจจุบันและก็อนาคตจะเป็นยังไง เพราะนั้นเมื่อเรามาเจอกันแล้วมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกัน เราก็ควรหมั่นสร้างความดีร่วมกันไว้ให้มาก อะไรที่ไม่ดีพยายามปรับเปลี่ยนและทิ้งมันไป อะไรที่ดีพยายามร่วมกันทำ เขาเรียกว่าได้สร้างกรรมดีในปัจจุบันเป็นกรรมใหม่ที่ดี นะเราก็จะอยู่กันได้ ยืดยาวขึ้น นะหรืออาจจะตลอดชีวิตก็ได้ นะ แต่อีกอย่างหนึ่งบางคนเนี่ย สร้างกรรมเก่าด้วยกันมาไม่ดี นะเคยพากันทำในสิ่งที่ผิด นะหรือว่าเคยทำร้ายทำลายเบียดเบียนกันมาพอมาเจอในภพปัจจุบัน นะกรรม วิบากกรรมหรือผลของกรรมทำให้เรามาเจอกัน นะรักกันแรกๆก็ว่าดี แต่พออยู่ด้วยกันอยู่กันไปอยู่กันไปนี่ นะต่างฝ่ายต่างทำให้ตัวเองต้องทุกข์ใจ ต่างฝ่ายต่างทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องทุกข์ใจเสียใจอึดอัดใจลำบากใจอยู่ตลอดเวลา นะอันนี้เขาเรียกว่า วิบากกรรมส่งผลให้มาทำร้ายกัน นะแต่ในทางตรงกันข้ามถ้ากลับ นะรู้จักที่จะให้อภัยกัน นะรู้จักที่จะปรับความเข้าใจกัน รู้จักที่จะอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ยอมรับ นะว่าครั้งหนึ่งเราอาจจะเคย นะได้สร้างสิ่งที่ไม่ดีให้อีกฝ่ายหนึ่งไว้ นะไม่ว่าจะเจ็บปวดยังไงขอให้เรานี่คิดแต่ว่า นะกรรมใดที่เคยล่วงเกินต่อกันขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันเถอะ นะคิดแบบนี้และพยายามทำดีต่อกันและกันเอาไว้ นะเมื่อวิบากกรรม นะเก่าที่เราเคยสร้างในทางที่ไม่ดีต่อกันนี่ เริ่มเบาบางลงหรือหมดไปนี่ กรรมใหม่ในปัจจุบันที่เราอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และพยายามทำดีต่อกันและกันนี่แหละ จะทำให้การใช้ชีวิตคู่ของเรานี่ ต่างมีความสุขมากขึ้นมากขึ้น นะ อันนี้ก็คืออย่างหนึ่ง นะส่วนอีกอย่างหนึ่ง นะการที่มาเจอในเรื่อง นะในปัจจุบันนี้ การที่เรารักกันไม่ว่าจะมีความสุขหรือความทุกข์ก็ตามอย่างหนึ่ง นะก็คือการที่ผูกมัดตัวเองเอาไว้กับอีกฝ่ายหนึ่ง ก็คือการครอบครองนี่ไม่อยากให้คู่ของตัวเองไปมีคนอื่น นะหรือว่าไม่อยากเสีย คู่ของตัวเองไป นะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้จัก นะรู้จักทำความเข้าใจกับธรรมชาติรู้จักทำความเข้าใจของกฎแห่งกรรม นะคนเรานี่บางครั้งสร้างกรรมร่วมกันมานี่ในอดีต มากบ้างน้อยบ้างนี่ไม่เท่ากัน นะเหมือนกับเรานี่ เราเรียนหนังสือช่วงหนึ่งเราก็เจอเพื่อนกลุ่มหนึ่ง นะพอเราเรียนสูงขึ้นเราก็เจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง นะพอเราเรียนสูงขึ้นไปแล้วก็เจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง พอเข้าสู่วัยทำงานเราก็เจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะนั้นเพื่อนเราแต่ละคนนี่ มีเวลาใช้ชีวิตอยู่กับเรานี่ไม่เท่ากัน นะบางคนก็มากบางคนก็น้อยเพราะว่าเราทั้งสองฝ่ายกับเพื่อนเรานี่ ก็ต่างร่วมชะตากรรมมาไม่เท่ากันแล้วก็ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นคู่ของเราก็เหมือนกัน นะบางคนนี่เขาก็มาเป็นคู่เราแค่ช่วงประเดี๋ยวเดียว บางคนเขาก็เป็นคู่เรานี่อาจจะยืนยาวตลอดชีวิตก็ได้ เพราะนั้นในอดีตเราไม่สามารถรู้ได้ว่า เราเองเนี่ย นะสร้างกรรมร่วมกันมา กับคู่ของเรามากน้อยแค่ไหน นะเพราะนั้นเมื่อวันหนึ่งเราจะต้องเสียเขาไปนี่ พยายามทำใจของเราให้ได้ว่ากรรมของเราคงทำให้เราได้อยู่ร่วมกันแค่นี้ ไม่ว่าเขาจะจากไปหรือว่าออกจากชีวิตเราไปด้วยเหตุผลใดก็ตามอันนั้นคือเราหมดกรรมซึ่งกันและกันแต่ให้เรารู้แต่ว่าในขณะที่เราอยู่ด้วยกันนี้ขอให้สร้างแต่กรรมดีต่อกันและกันถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งมีการทำสิ่งไม่ดีต่อกันนี้พยายามอโหสิกรรมให้เขาไป พยายามอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะเรียกได้ว่า นะเมื่อ นะเราจะต้องจากกันนี้ การอโหสิกรรมนี้ทำให้เราถ้าหากเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ภพหนึ่งเราอาจจะต้องมาเวียน ว่ายตายเกิดมาเจอเขาอีกเราจะได้มีแต่ความรู้สึกที่ดีต่อกัน นะไม่ทำร้ายกันเหมือนปัจจุบันอีกนะอันนี้เขาเรียกว่า เมื่อเรายอมรับในเรื่องของกฎของชะตากรรม ว่าเราแต่ละคนนี่สร้างกรรมมาไม่เหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีวิบากกรรมต่อกันและกันนั้นไม่เท่ากัน บางคนอาจจะรักกันมากดีต่อกันมากมีความสุขร่วมกันมากแต่เขาก็ไม่ได้อยู่กับเรานานตายจากกันบ้าง มีเหตุให้ต้องจากกันบ้าง หรือว่าเขามีคนอื่นบ้าง หรือแม้แต่บางครั้งกระทั่งเราเองก็อาจจะเป็นคนที่ออกจากชีวิตเขาไปเอง โดยที่เขาไม่ต้องการให้เราจากไปเหมือนกัน มันก็ต้องเป็นเหตุให้มันเป็นไป นะเพราะนั้นมนุษย์ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ขึ้นชื่อว่าโลกใบนี้อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น นะแต่พระพุทธเจ้าของเราท่านทรงสอนไว้ว่าการที่เราเจอใครก็ตามเราควรทำดีกับทุกๆคนไว้ ควรทำหน้าที่ของเราให้ดี ดูแลเอาใจใส่คนที่อยู่ตรงหน้าให้ดี เกิดสิ่งใดที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราควรอโหสิกรรมให้เขาไปจะได้ผูกเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเมื่อเราเจอกันในภพต่อไปจะได้เป็นมิตรที่ดีต่อกัน เป็นผู้ที่มีแต่ความปรารถนาดีต่อกันและกัน เมื่อเราคิดได้แบบนี้วางได้แบบนี้ใจเราจะทุกข์น้อยลงหรืออาจจะไม่ทุกข์เลยก็ได้ นะอันนี้ก็คืออย่างหนึ่ง นะเพราะนั้นส่วนอีกอย่างหนึ่งการที่เรานี่ไปแอบชอบเขานะหรือว่าคิดแต่ว่า นะขอให้เขามีความสุขก็พอขอให้เรานี่ นะได้แอบชอบเขาแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว นะบางครั้งใจเราก็ยังมีความหวังเล็กๆว่า แต่ถ้าเขาได้มาเป็นคู่เราก็ดี นะการที่มีความรู้สึกแบบนี้แหละ นะบางครั้งมันทำให้เรานี่มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา นะบางครั้งแอบชอบคนอื่นบ่อยๆนะหรือว่าแอบชอบคนอื่น นะ อาจจะใช้คำว่าบ่อยๆไม่ได้นะอาจจะเป็นชอบอยู่คนเดียวนั่นแหละ นะเพียงแต่ว่าดูตลอดดูตลอดเฝ้ามองเขาตลอด แต่พอวันใดเขามีคู่ของเขาเองขึ้นมาเนี่ยใจเราก็จะเศร้าใจเราก็จะทุกข์ใจเราก็จะไม่มีความ สบายใจเหมือนกับที่เราคิดไว้หรอก เพราะนั้นการแอบชอบผู้อื่นนี่ บางครั้ง นะเราก็ควรที่จะรู้จัก นะเอาธรรมะของพระพุทธองค์ทรงสอน นะว่าให้วางใจของเราไว้ให้ดี นะถ้าเราไม่มีโอกาสที่จะอยู่คู่กันก็ขอให้คิดแต่ว่า นะกรรมของเราที่สร้างมานั้นคงได้เป็นเพื่อนกัน นะไม่มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันไม่เป็นไร นะชะตาชีวิตของเขา ก็ส่วนหนึ่งชะตาชีวิตของเราก็ส่วนหนึ่งเพราะนั้นเราก็มีทางเดินของเราเขาก็มีทางเดินของเขา นะเมื่อใดก็ตามที่เห็นเขามีความสุขเราพยายามทำใจให้มีความสุขด้วย เมื่อใดก็ตามที่เห็นเขามีความทุกข์เมื่อใดก็ตามที่เขาขอความช่วยเหลือเราก็จะยินดีแล้วก็เต็มใจ ในโดยที่ ต้องคิดอยู่เสมอว่าใจเราจะไม่ยอมล่วงเกินหรือว่าจะไม่คิดเกินเลยกว่านี้เด็ดขาด นะเมื่อเราคิดได้แบบนี้นี่ความทุกข์อาจจะน้อยลงหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้เพราะนั้นมันอยู่ที่เราเหมือนกัน นะเราจะห้ามใครไม่ได้ว่าห้ามแอบชอบคนอื่น นะจะห้ามใครไม่ได้ว่า นะ ให้ปล่อยวางนะให้เชื่อเรื่องกฎของกฎแห่งกรรม นะให้เชื่อว่าเราสร้างกรรมมาแค่นี้ เราก็คงอยู่ร่วมกันได้แค่นี้นี่ นะทุกอย่างอาจจะเป็นความจริง แต่น้อยคนที่จะยอมรับความจริงนี้ได้เพราะนั้นเราก็ต้องฝึก นะคนเราเกิดมาชะตาชีวิตของเราต่างกัน นะเราควรมุ่ง นะไปที่ที่คนที่เราควรมุ่งไปนะบางคนแอบชอบคนอื่นจนกระทั่งลืม นะลืมความเป็นตัวของตัวเอง ทิ้งหน้าที่การงานของตัวเอง ทิ้งความ ตั้งใจในการทำอีกหลายหลายอย่าง นะเพราะนั้นเรานี่ควรกลับมานะโฟกัสในจุดที่เราควรโฟกัสเนี่ยโดยเฉพาะอย่างแรกเลยเนี่ยที่อาจารย์ไม่อยากให้เราทิ้งเนี่ยก็คือนะเราอย่ามองคนอื่นที่เป็นคนนอกครอบครัวเราสำคัญกว่าคนในครอบครัวเรานะเพราะนั้นคนในครอบครัวเราก็คือพ่อคือแม่ของเรา นะพี่น้องเราปู่ย่าตายายเรานะเชื่อแต่ว่าเมื่อใดก็ตามนี่ที่เราละทิ้งความรักจากคนนอกครอบครัวเราแล้วเรามาทุ่มเทเอาใจใส่พยายามทำดีกับพ่อกับแม่กับคนในครอบครัวเราความสุขที่เกิดขึ้นจากการที่เราทำให้คนที่รักเราและปรารถนาดีกับเรานี่แหละมันจะทำให้เรามีความสุขนะโดยที่นะไม่มีความทุกข์เจือปนนะอาจจะมีความทุกข์อยู่บ้างนะจากการที่อาจจะต้องเสียใครคนใดคนหนึ่งไปจากคนในครอบครัวเรานี่ นะแต่เชื่อว่าเมื่อเราทำดีแล้ว นะกับคนในครอบครัวเรากับพ่อกับแม่เราความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเอง นะเพราะว่าผลแห่งกรรมดีนะที่เราได้เป็นลูกที่กตัญญูต่อพ่อแม่ต่อปู่ย่าตายาย เป็นคนที่สร้างความดีต่อครอบครัวต่อพี่น้องในตระกูลของตัวเอง ผลแห่งกรรมดีเหล่านี้แหละจะสร้างความสุขให้กับครอบครัวเราและสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับใจเราได้สูงด้วย นะอันนี้เขาเรียกว่ามันมีอานิสงส์อย่างหนึ่งนะ เพราะนั้นเนี่ย เมื่อเรามีความนะกตัญญูต่อพ่อแม่เราต่อปู่ย่าตายายเราดีต่อญาติพี่น้องเราผลแห่งกรรมดีนี่แหละมันจะดึงคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเอง โดยที่คนคนนั้นนี่แหละจะมาสร้างความสุขเติมเต็มความสุขในชีวิตเราอันนี้เขาเรียกว่าเกิดจากผลแห่งกรรมดีที่เราได้นำมอบความดีนี้ความสุขนี้ให้กับคนอื่นโดยเฉพาะคนในครอบครัวเป็นเบื้องต้นด้วยเพราะนั้นวันนี้อาจารย์ก็คง พูดถึงเรื่องความรักแต่เพียงเท่านี้นะก็ขออนุโมทนาแล้วก็เจริญพรกับทุกๆคนเลย